สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ ยูโรหกสิบแรงมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น หกสิบ แรงมีใบมีดด้านหน้า แล้วก็มีโรตารี่ด้านหลังนะครับ ราคาไม่แพงเลย ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนี่ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกมีค่าแนะนำ ห้าพัน บาทครับครับร้านที่สองครับ สาขาที่สองเป็นรถส่งนะครับ รถที่เตรียมที่จะส่งลูกค้าครับเนี่ยครับเบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่มีแต่รถที่จะส่งนะครับ เป็นสาขาที่สองผมไม่ค่อยได้รีวิวสาขานี้เท่าไหร่นะครับ ครับสภาพสวยๆเลย สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ทะเบียนพร้อมต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกมีค่าแนะนำ ห้าพัน บาท สตาร์ทแล้วครับดูครับ สตาร์ทเลย ง่ายครับ <coughs> หน้าไวครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็ไวครับ โอเคไปเลย ต้องเร่ง สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรก ตัวนี้เกียร์ shuttle นะครับ เกียร์ shuttle เป็นเกียร์ เดินหน้าถอยหลังเกียร์ โอเคครับ พ่อทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ